นี่ เอ้ย บ่าวประวิตรกินโซ่จักบาทด้วยเนี่ย แต่แซ่บแท้
ไม่ คือสั่งว่า
เม็ดจูนนี่เนี่ย เม็ดจูนนี่เนี่ย
เป็นเบาหวานเลย หวานคักได้ปาน
โอ้ย น้ำตาลอิสระ บ่เป็นเบาหวานดอกนี่
บ้านนี่เพิ่นมุมเอา มุมเอา
เออ หวานมุมเอา มุมเอา เพิ่นมาใหม่พี่น้อง บัดนี้มื้อนี้บ่กิน
มื้อนี้บ่เห็นแตะเลย
เออ มื้อนี้บ่กินเลย แสดงว่าอิ่ม
ปีนี้ข่อยบ่กินเลย
เออ อิ่มแล้ว
หน่วยเดียวเมื่อวานนี้ มันบ่กิน
ว่าปีแรกนี่สั่นใส่ว่ามันมื้อแรกนี่ว่ามันโลนึง ยังว่า
อย่าว่าติ ปีแรกกินเอา กินเอา
โลนึงบ่ขาดละเด้
อันนี้ก็เป็นกาแฟซองนี่ก็ มันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆ รสนมอะเนาะ หวานๆ เนาะ เออ คาปูชิโน่แบบมันจะออกหวานหลาย แต่ว่ากินกาแฟดำดีกว่า จวดกว่ากาแฟดำ โอ้ พูดน่ะ คนเนี่ยครับ คนเนี่ยครับ บ่แม่นเป่าเด้ คนเนี่ย โอ้ย คนกาแฟ บ่แม่นคนนี่ คนกาแฟ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้พามาป่าอินทผลัมครับพี่น้อง นะครับ อินทผลัมพันธุ์เม็ดจูนนะครับ สุกหลายแล้วครับพี่น้อง เริ่มสุกหลายแล้ว เริ่มเก็บรอบแรกครับพี่น้อง เก็บรอบแรกนะครับ นะครับ สุกหลายพี่น้อง เพิ่นจะมาสั่นเอาแบบนี้ครับ นะครับ อินทผลัมพันธุ์เม็ดจูน มีแต่หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศแรงงานไทยเฮาเก็บจักหน่อยครับพี่น้อง บ่าวน้อยกะ มื้อนี้เอายกพาเลทนะครับ ยกพาเลทแล้วก็หัดเลท เก็บเลท ขับไม้ทู ขับรถไถสองอย่างครับพี่น้อง เบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้เก็บนำเพิ่นนะครับ นี่ครับ มันจะสุกอยู่ประมาณ 20% ครับ เบิ่งแล้วนะครับ คือว่า 20% ก็เขย่าเอาครับพี่น้อง ถ้าน้อยกว่าหั้นก็คือบ่เอานะครับ เขย่าค่อยๆ นะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นเริ่มสุกหลาย เพิ่นจะบ่สุกพร้อมกันนะครับพี่น้อง พันธุ์เม็ดจูนเนี่ย นี่ครับ จะบ่สุกพร้อมกันนะครับพี่น้อง บ่คือไอ้บาหลีนะครับ บาหลีเพิ่นจะตัดเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ วิธีเก็บวิธีเขย่านะครับ ใส่บ่หลายครับพี่น้อง ประมาณ 2 กิโล 3 กิโลบ่เกินนี้นะครับ สำหรับบล็อกหนึ่งนะครับ ใส่รถเข็นสี่คนครับพี่น้อง ต่อหนึ่งคัน ปีนี้เพิ่มรถคันหนึ่งครับพี่น้อง ซื้อรถมือสองมา มีรถเข็นอยู่สี่คันครับปีนี้ ขนาดว่าสุกหน่อยๆ นะครับพี่น้องนี่ สุกประมาณ 20 เปอร์เซ็นต์นี่ก็ มื้อหนึ่งได้จักเลท บ่าวอุดร มื้อหนึ่งได้จักเลทนั่นดอก 6-7 เลทบ่ สุกบ่หลาย จักหน่อยนี่ก็มื้อละ 10 12 หมดแล้วครับพี่น้อง ต่อคัน นี่ครับ เขย่าแล้วก็เท เขย่าแล้วก็เท นี่ครับ เขย่าค่อยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้เป็นราคาครับพี่น้องนี่ เขาว่าเอา 20 เปอร์เซ็นต์ขึ้น
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ มาเขย่านำกันนั่นเพิ่นว่า
ทางใต้นะ ทางใต้ สอนเลย
ครับ ผู้หนึ่งเป็นผู้ถือกระทิมตรง ผู้หนึ่งผู้เขย่า ต้นต่ำจักหน่อยเฮ็ดยากครับ รถเข็นเนี่ย ต้นต่ำเนี่ย ครับ บ่คือต้นสูงครับพี่น้อง คันสูงหลายก็อันตรายอีกคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ เอาเหลืออีกแซงหนึ่ง ต้นนี้ แป๊บเดียวพี่น้อง มาหันไปได้แล้ว เลทหนึ่งแล้ว นี่ครับ เขย่าลงมา กองลงพื้นแล้วก็เทเอา ตัวนี้ก็ไปแบ่งอยู่ได้อยู่ครับ สองกระซิมนี่ ต้องไปแบ่งออกนะครับ มันหลายๆ ก็บ่ได้ มันทับกัน มันทับกันหลาย มันก็นี่นะครับพี่น้อง มันก็หน่วยมันจะเละนะครับพี่น้อง นี่ครับ รถคันหนึ่งก็ขึ้นเลทหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ประมาณ 6 เลท 7 เลท บ่าวอุดรว่า นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยก็จะไปเอารถมาเอาบล็อกลงให้เพิ่นก่อนนะครับ ทางนี้คือเก็บแล้วๆ นะครับนี่ ก็รออีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็จะสุก ก็มาเขย่าใหม่ครับพี่น้อง เก็บแล้วๆ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เก็บแล้วๆ ก็จะเหลือบ่หลายครับพี่น้อง แต่ว่าแซงหนึ่งนี่ดกแฮงครับพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่นะครับ เม็ดจูนนี่ นี่ครับ แซงหนึ่งนี่ผมว่าบ่ต่ำกว่า 40 โลนะครับ 30 ถึง 40 กิโลนะครับ ต่อแซงนะครับพี่น้อง บางแซงก็ 20 ขึ้นนะครับพี่น้อง ผมว่านะครับ ก็บ่เคยชั่งเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าคิดว่า 20 ขึ้นนะครับ นี่ครับ บรรยากาศการเก็บอินทผลัมนะครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยตอนเก็บแล้วๆ ก็จะพาพี่พาน้องชมบรรยากาศตอนที่ว่ารถมารับเอานะครับ นี่ครับ มีอยู่นี่ห้าสวนครับพี่น้อง ห้าสวน 3,000 กว่าต้นนะครับ ห้าสวน 3,000 กว่าต้นนะครับ เดี๋ยวเก็บแล้วๆ ก็จะเอามาไว้พี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เอามาไว้หม่องที่ว่ารถเพิ่นจะเข้ามานี่ บ่ให้รถแล่นเข้าไปในสวนนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันแคบครับพี่น้อง ต้องเอารถมาจอดไว้หม่องเดียวครับพี่น้อง แล้วก็เต็มแล้วก็มาไว้หม่องเดียวนี่ครับ สวนของเพิ่นก็จะปลูกอยู่ประมาณนี้ครับ สำหรับพันธุ์เม็ดจุนนะครับพี่น้อง 9 คูณ 9 นะครับ นี่ครับ 9 คูณ 9 เมตรนะครับ สวนเม็ดจุนครับพี่น้อง อันนี้ยังทันได้สูงครับพี่น้อง อยู่นี่ประมาณ 11 ปี 12 ปีครับพี่น้อง 12 ปีนะครับ 12 ถึง 13 ปีครับที่ปลูกมา ผมก็จำบ่ได้ครับพี่น้อง บ่น่าจะเกินนี้ เพราะว่าเที่ยวก่อนที่ว่าแท็กก่อนบ่าวน้อยอยู่ มัน 8 ปีนะครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็กลับไป 2 ปี มาอีกปีกว่า ก็ประมาณเกือบ 12 ปีครับพี่น้องนี่ ที่ปลูกอยู่นี่ นี่ครับ 12 ปีนะครับ การปลูกของเพิ่นกะความถี่ความห่างนะครับ 9 คูณ 9 ครับพี่น้อง บ้านนี้ครับ มาตรฐานเพิ่นเลยครับ 9 คูณ 9 นี่ครับพี่น้อง บ่าวน้อยบ้านนี้ ว่าหันขับรถไม้ทูไปจอดไว้พุ่นครับพี่น้อง ขับไม้ทูไปจอดไว้พุ่น บ่าวน้อยก็จะมาเอารถไถคันนี้ครับพี่น้อง ตักเอาเลสเป่าไปให้เพิ่น เพิ่นจะได้แล่นมา บ่ได้แล่นมาไกล เพราะว่ารถไอ้โฟนมันแล่นช้าครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็จะเอาพาเลทไปไว้ตรงกลางให้เพิ่นนะครับ ระหว่างป่านะครับ เคลื่อนไปนี่ครับ อันนี้คือเต็มแล้วครับพี่น้อง เต็มแล้ว ฮัดแล้วนะครับ รถหนึ่งก็ 22 เลสครับพี่น้องนี่ครับ เต็มแล้วมาไว้นี่ครับ เต็มแล้วมาไว้นี่ครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันต่อครับพี่ๆน้องครับผม วางไหนก็ นำกินฮอดนครพนมเด้
แม่นครับ แซ่บ
ว่าครกละจักบาท
ครกละกันเอง
ครกละกันเอง จากยโสไปนครพนม
บ่
700 ค่าน้ำมัน ขอค่าน้ำมัน 700 บ่พอก็สิเติมเอาดอก
ขอกินฟรี
เออ
บ่ดีไรนี้
เออ สินำไปกินอยู่ เออ สิจ่ายอยู่ค่าตำบักหุ่งก็ได้ แต่ว่าขอค่าน้ำมันได้ 700
ได้แซ่บบ่
กินเลยเฮ็ด แซ่บกว่านี้
เมนูแซ่บกว่านี้ก็ แซ่บกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้ว
พอดีแล้วบ่
แซ่บฮอดผีหลอกเพิ่นว่า
แซ่บฮอดผีหลอก ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง
เนาะ
หลาย
บ่ปลาแดกก็พอแล้ว ชูรสบ่ต้องเน้นดอก
ขั้นเบิ่งก็ต้องเก็บข้าวเดียว
เอา
ขาดปลาแดก
เบิ่งไป
พอ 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 แซ่บ แซ่บ แซ่บ
บ่เค็มมัน
ใส่หน่อยหนึ่งแซ่บโลดกันว่า
นัว
ขาดนัว ขาดนัว
นัวบ่เต็มร้อยหั่นนะ
นัวบ่เต็มร้อยติ
นัว 90
ครับพี่น้อง ทอดไก่มื้อนี้
โอ้ นี่ได้ 2 บาทแล้วเด้อนี่
ถ่ายคลิป
ทอดไก่
ว่าจะได้อัน
ใส่กรอก
2 สตางค์ 3 สตางค์
มา มาพี่น้องกินข้าวนำกันมานะ สวนอินทผลัมครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งไทยนครมันว่ากันแซ่บ นำไปกินอยู่นครมัน
สองสาขา
มีสองสาขา สาขาหนึ่งอยู่ไส
สาขาหนึ่งนครพนมว่าซั่นครับ
สาขาสอง
สาขาสองอุดรครับผม
อย่าบอกนะว่ามีสาขาสามฮอดลำปาง
อ้าว
นำบ่ไหวเด้อ
ลำปางบ่ได้ดอก
ว่าเอาสองสาขาก็พอแล้วแม่นบ่
มาเด้อ มาเด้อ
อุดรนี่ล่ะ
มันติดอยู่อุดรไปบ่ฮอดแล้ววะ
ติดแล้ว
รถติดแล้วไปบ่ฮอด
แม่น
พี่น้องมาเด้อ
น้ำมันเบิด
น้ำมันเบิดพอดี
น้ำมันเบิดพอดี ไปบ่ได้ฮอดลำปาง
ลุกไว้ ลุกขั้นบ่
หรือว่าสิไปเชียงใหม่นำหม่ำบ่
เอาก่อนนั่งในเด้อ
เชียงราย เชียงราย
ว่าเชียงรายว่ะ เฮ้ย ใกล้ๆกันล่ะ เชียงรายเชียงใหม่ มา มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง มานะ บรรยากาศตอนเช้า
จานได้แซ่บไป
ๆ อาหารกับข้าวเช้าพี่น้องมื้อนี้ ตำบักหุ่ง มาหลายอย่าง กินข้าวนำกัน
ปูโรเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่ก็สากนะครับ
เอาแบบไหนมาเลือกเอากาแฟน่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้ บลาใบเอากาแฟ บลาใบเอากาแฟมาแลกอินทผลัมพี่น้อง
לא רוצה picture, אולי אבי הוא רואה.
เออ มีโลมายา ตากระโดดกระโดด อดแวดอาวีบา เขาเรียกตะโกนอาวีบา บลาใบน้ำเป็น
סגור.
โลมายา โลมายา อาวีโยเดียมาแต่อาวีเช็ควิดีโอ เออพี่น้อง บลาใบเพิ่นมาต้มกาแฟแจกครับพี่น้อง กินข้าวแล้วต้มกาแฟแจกบัดนี้ นี่ครับ
กาแฟนี่ครับ นี่คาปูชิโน่
เออ มีคาปูชิโน่พร้อมมื้อเนี่ย
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ โอ้ มีทุกอย่าง
เอาแบบไหนที่
เออ กาแฟยูก็มี เอา ผู้ใดมักแบบใดเลือกเอา
เจ้าแฟนนี่บ่
ครับ บลาใบน้ำ บลาใบไงครับพี่น้อง
ซองหนึ่ง
มาต้มกาแฟ ปิกนิกนะครับ ต้มแบบปิกนิกพี่น้องนี่เบิ่งครับ นี่ครับ เตาแก๊สปิกนิกพี่น้อง นี่ครับ โอ้ มาสิ
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่ โอ้ อันนี้โฮเซเช็ค อันนี้โฮเซเช็ค เห็น อันนี้โฮเซเช็ค โอ้
แต่ส่งแก้วใหญ่ได้
เนี่ยต้มน้ำเดือดบุ๊ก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 พี่น้อง เตาแก๊สปิกนิกน้อยๆครับพี่น้อง
สร้างกินได้ที่เนี่ย เพราะมันนุ่ม มันเป็นเพียงกาแฟเซเว่นนะ
โล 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 อันนี้โลโฮเซ อันนี้โฮเซกาแฟชะโครก เออ กระชัก กระชัก <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้กันเป็นกาแฟซองนี่ก็ มันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆรสนมอะเนาะ หวานๆเนาะ
คาปูชิโน่
เออ คาปูชิโน่แบบมันจะออกหวานหลาย แต่ว่ากินกาแฟดำดีกว่า จวดกว่ากาแฟดำ โอ้ พูดนะ คนเนี่ยครับ คนเนี่ยครับ บ่แม่นเป่าเด้ คนเนี่ย โอ้ย คนกาแฟ บ่แม่นคนนี่ คนกาแฟ
นี่เนี่ย คนไหม ซ้อนไหม
ซ้อนก็มี โอ้ย สองคนอีกแล้วครับ เนี่ยครับ นิสัยคนไทยครับ บ่ได้มักง่ายเด้ครับ ดัดแปลงไว้พ้นนะ เออ ดัดแปลงเอาสองคนปั๊บโลด
กาแฟดำบ่
เดี๋ยวพี่น้องมากินกาแฟกันครับ บัดนี้ก็ได้เฮ็ดงานมาครับ กินกาแฟครับ บรรยากาศที่สวนอินทผลัมครับพี่น้อง บลาใบเพิ่นมาเลี้ยงประจำแล้วครับ เพิ่นผ่านมา เห็นคนไทยเพิ่นจะมาต้มกาแฟเลี้ยงนะครับ เพิ่นจะพกติดรถเพิ่นตลอดครับพี่น้อง เอาไปแล้ว ครบแล้วมื้อเนี่ย เอาไปครบแล้ว เอาใส่ บ่าวประวิตร
ใจเย็น ใจเย็น
เอาโซพี่โซน้องหนูงานเหมาออกมาแปดบล็อกเลย เออ แปดกับซิมนี่ถ่ายวิดีโอสิมายกเทื่อสองเทื่อสามบ่ได้เด้
เสียได้นี่มื้อนี้
เออ
เสียอีกแล้ว
ยกเทื่อแปดกับซิมเลย
หลายคลิปแล้วนี่
<laughs> จัดงามๆเด้อ จัดงามๆเด้อ
ลงลิขสิทธิ์เจ้าของ
ติดลิขสิทธิ์ไว้เต้ อินทผลัมพันเม็ดจูน เพิ่นจะเข้าโรงงานคัดอีกเทื่อนึงเด้อครับพี่น้องเนี่ย ใส่หลายบ่ได้ช่วงนี้
เพิ่นเบิ่งหลาย มันแห้งหลาย มันเลยสั่น
เออ
แห้ง
สั่นแห้งเลยขูลงหลายเต้ มันยังทันได้อัน
บี แกไม่ใส่ข้างในก่อนนะ
ยังทันได้เห็น
ยกง่ายนะ
เฮาเอาไว้ด้านหลังก่อน ถอยๆออกมาค่อยยกง่าย แล้วแต่ความถนัดเอาวะ
ตัวหมุน หมุนหมุนมา
เออ
เอาเลย เอาเลย แล้วแต่ถนัด
เออ มักแบบใดก็เอา
เดี๋ยวหมุน
หลังจากที่เอารถไปเก็บสั้นมาแล้วพี่น้องนี่แล้วก็ นั่น บ้านโยกบ้านยากเจ้าของนั่น ตั้งเลสนี่ต้องตั้งให้เจ้าของลงง่ายเด้ ต้องตั้งเอาตามแนวเจ้าของเนี่ย
อันผู้ตักก็พอเพิ่นสิหมุนให้
ผู้ตักก็สิได้หมุนเอาคือเอาล่ะ คันทางยาวออกทางสั้นเข้าอยู่หั่นล่ะ
เจ้าด้านน้อย
แบบนี้ก็ง่ายเจ้าของอะนะ
ง่ายเฮาล่ะ เพราะว่า
แต่มันติดนี่ก็ มันจะติดทั้งหลังจักหน่อยนึงนะบ่าวประวิตรน่ะ โอ้ เริ่มจะล้มแล้วบัดเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องก็ว่าจะถ่ายบรรยากาศเอาบล็อกอินทผลัมขึ้นรถก็บ่ได้ถ่ายพี่น้อง บ่มีเวลาดอก ยากตัวนี้เขาก็จ่มอยู่ว่าบ่ทันเขาว่า ยากหลาย มันเฮ็ดบ่หลายคนนี่ บ่าวก้อยก็ไปหดน้ำพุ้นน่ะ รอรถสิมาไปเอิ้นมา มันก็บ่ทัน มันรถมาเร็วบัดเนี่ย นี่ บ่าวประวิตรกินโซ่จักบาทด้วยเนี่ย แต่แซ่บแท้
ไม่คือสั่งว่า
เม็ดจุนนี่เนี่ย เม็ดจุนนี่เนี่ย
เป็นเบาหวานเลย หวานครับ ได้หวาน
โอ้ย น้ำตาลอิสระ บ่เป็นเบาหวานดอกนี่
บ้านนี่เพิ่นมุมเอา มุมเอา
หวานมุมเอา มุมเอา เพิ่นมาใหม่พี่น้อง บัดนี้มื้อนี้บ่กิน
มื้อนี้บ่เห็นแตะเลย
มื้อนี้บ่กินเลย แสดงว่าอิ่ม
ปีนี้ข่อยบ่กินเลย
อิ่มแล้ว
หน่วยเดียวเมื่อวานนี้มันบ่กิน
ว่าปีแรกนี่สั่นใส่ว่ามันมื้อแรกนี่ว่ามันโลนึงนี่ว่า
อย่าว่าติ ปีแรกกินเอา กินเอา
โลนึงบ่ขาดละเด้
นี่ครับพี่น้องก็จะยกมาใส่ร้อยกระซิมครับพี่น้อง ต่อหนึ่งพาเลท แล้วก็จะหัด หัด แล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับ ล้อขึ้นรถ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ติดสติกเกอร์ครับ มื้อนี้จะเอามาหัดแล้วก็เก็บขึ้นอังกะลาไว้ กันหมูกันหมาจอกมาเฮ็ดครับพี่น้อง แล้วก็ปิด
ญาติโทรมา
แล้วก็ปิดข้างบนไว้กันนกครับพี่น้อง กันนกพร้อมนะครับ อินทผลัม นี่แหละครับพี่น้อง ถึงว่าเพิ่นเป็นหยังคือใส่ถุงนะครับพี่น้อง ใส่ถุงหนึ่งแล้วกันที่ว่ามันสุกแล้วมันหล่นลงแล้วก็มาสั่นเอาในถุงก็ง่ายนะครับ สอง นกเข้าไปพี่น้อง นกเข้าไปกินเสียหายครับพี่น้อง ต้องใส่ถุงไว้นะครับ นี่ครับ ต้องใส่ถุงไว้แบบนี้สำหรับอินทผลัมนะครับพี่น้อง ลืมบอกพี่ๆน้องๆไปนะครับ ระบบน้ำนะครับ หลังจากที่ว่าเพิ่นเริ่มสุกนะครับ เพิ่นจะลดน้ำลดลงเรื่อยๆ พอสุกปั๊บเพิ่นจะปิดน้ำเลยนะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ให้น้ำนะครับตอนนี้นะครับ จะบ่ให้น้ำเลย คือว่ามันจะบ่แห้งครับพี่น้องนี่ สังเกตเบิ่งโคนมันครับ แห้งๆเลย โคนบ่ให้น้ำนะครับ งดน้ำมาเป็นเดือนแล้วครับพี่น้องนี่ ที่ว่าเพิ่นเริ่มจะสุกปั๊บนี่คืองดน้ำเลยนะครับ บ่ให้น้ำเลย ผู้ใดที่เฮ็ดสวนอินทผลัมก็ลองไปปรับใช้ ลองไปทดสอบเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับนี่มันเป็นพันธุ์กินผลสุกครับพี่น้อง ผลดิบเพิ่นจะบ่รดน้ำนะครับ ผลดิบจะให้น้ำอยู่นะครับพี่น้อง แต่ผลสุกนี่ต้องรดน้ำพี่น้อง คืองดเลยนะครับ รดไปเรื่อยๆ แล้วก็งดเลยนะครับ จากมื้อละ 30 ก็เหลือ 20 เหลือ 10 แล้วก็เหลือ 5 ลิตร แล้วก็งดเลย บ่ให้เลยนะครับ จะให้น้ำเป็นพุ้นละครึ่งเดือนพุ้นละครับ ถึงจะให้ หรือว่าเก็บแล้วนะครับพี่น้อง เก็บให้แล้วเบิดเพิ่นค่อยจะให้น้ำเทื่อเดียวครับพี่น้อง ครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ ว่าจะถ่ายตอนที่ว่าเอาบล็อกขึ้นรถ เอารถเพิ่นมารับเอานะครับ เดิ่นตรงนี้ที่ว่ารถเพิ่นมารับเอานะครับ ตรงนี้ บ่าวน้อยก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับ บ่มีเวลาครับพี่น้อง ก็ต้องขึ้นรถมาก็ต้องเอาเลสเป่านะครับพี่น้อง เลสเป่าลงแล้วก็เอาเลสเต็มขึ้นครับพี่น้องนะครับ การทำงานในสวนอินทผลัมนะครับ มื้อนี้เก็บอินทผลัมพี่น้อง คนละเจ็ดเลสนะครับ คนละเจ็ดเลส
หกเลยเด้นี่
อาทิตย์หน้า
เลสหนึ่ง
อาทิตย์หน้ามันจะทุกข์หลายกว่านี้ หัวหน้าว่าจะต้องเอา 10 เลสว่าซั่นบัดนี้
มื้ออื่นหยุด มื้ออื่นน่ะ
เออ คนเก็บบ่ปานใดดอก แต่ว่าคนฮัดนั่นติ มันฮัดบ่ทัน <laughs> นั่นเห็นบ่ติ เออ จากหกเนาะ เพิ่มเป็น 10 เนาะ แต่ว่าคนฮัดฮัดผู้เดียวคือเก่าเนาะ เออ วันนี้ต้องเพิ่มคนฮัดจั่งสิทันครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยก็จะไปหาฮัดเลสต่ออีก เต็มนี้ก็จะไปฮัดนะครับ ไปฮัดเลสไล่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ให้มันทันกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆน้องๆครับ